ค่ะวันนี้ผมจะไปเที่ยวที่ทะเลกรุงเทพนะคะตอนนี้กำลังเดินทางไปอยู่นะคะกรุงเทพมีทะเลด้วย นะครับ อ๋อไปเลยดีกว่าครับ มาถึงที่ที่ทางปั่นจักรยานบางขุนเทียนแล้วนะครับ นี่ทางขึ้นครับ
เส้นทางปั่นจักรยานที่บางขุนเทียนนะคะ ก็จะเห็นคลอง ตอนนี้ก็ปั่นจักรยานไปตามเส้นทาง ข้างหน้าก็จะมีทะเลนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง ครึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดู ทะเลยามเย็นนะคะ บ่ายสองบ่ายสาม แล้วก็สี่โมงเย็น บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ว้าว เส้นทางศึกษาธรรมชาติ โดย เราปั่นจักรยานนะคะ ตรงนี้สถานีแรก จะเป็น โปร่งทอง ด้านแรกก็จะมีเส้นทางให้ชมนะคะ แผนที่ป่าชายเลน ก็จะมีจุดประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนแรกที่เราปั่นจักรยานเข้ามาถึงก็จะเห็นด่านนี้เป็นด่านแรกนะคะ อีกหนึ่งกิโลเมตรข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ อุโมงค์ต้นไม้ที่นี่สวยมากเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่ง recommend ที่ถ้ามาปั่นจักรยานบางขุนเทียน เราก็จะต้องไป ให้ได้นะคะ บรรยากาศร่มรื่น ป่าชายเลนที่นี่ แต่ก่อนอ่ะจะมีพื้นที่น้อยมากอะค่ะ เป็นป่าเสื่อมโทรม แต่ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ท่านทรง เอ่อให้ ปลูกให้บำรุงรักษา แล้วก็ทำการปลูกป่าชายเลนเพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยกว่าไร่เลยค่ะ ทำให้ลิงแสมทำให้ปลาตีนทำให้ ระบบนิเวศในเชิง ป่าชายเลนกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระบบนิเวศนะคะ ป่าชายเลนบางขุนเทียนเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ครอบครัวคู่รักหรือว่าเพื่อนๆได้มาปั่นจักรยานชมทิวทัศน์ชมทะเลกรุงเทพ ตอนเย็น อย่างผ่อนคลายเลยค่ะ อุโมงค์ต้นไม้นะคะ สวยงามมากเลย เส้นทางที่ ปั่นจักรยานนะคะจะเปิด เวลา หกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานะคะประตูปิด ศูนย์การเรียนรู้ป่าชายเลนที่นี่ร่มรื่นมากเลยค่ะ
เพราะว่า ทำห้องน้ำใหม่ไง
สวยงาม
ครับเพราะว่าคนเข้ามาเยอะแล้วห้องน้ำมีห้องเดียว เดี๋ยวทำต่ออีกแปดห้อง ทีนี้วันอาทิตย์คนงานเราหยุดไง ได้ทั้งสองทางครับแต่ว่าถ้าไปทางนี้กลัวรถจะวิ่งสวนมาเราจะชนเพราะว่ามันมีต้นไม้บังเยอะไง
ไปทางนี้ดีกว่าใช่ไหมโอเคครับขอบคุณครับ
เออครับ
พี่ตัดสินใจว่าซีบีจะไปด้าน
ไปซ้ายหรือขวาครับ
ซ้าย ซ้าย
ไปซ้าย
เพราะ เพราะด้าน
ไปต่อเลยครับผม
ช่วยกันรักษาให้ยั่งยืน
ใช่ป่าชายเลนมีค่าช่วยกันรักษาให้ยั่งยืน
ไปต่อกันเลย
ไปต่อกันเลยครับ Let's go ปั่นมาถึงกิโลเมตรที่สามนะคะก็จะมีป้ายบอกขับรถช้าๆระมัดระวัง เราเห็นปลาตีนแล้วค่ะ ว้าว โอ้ตัวโตมากเลย
นั่นไปครับมันอยู่ไหน
นั่นไงเห็นไหม นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
เห็น
นู่นตัวเบ้อเร่อเลย
เห็น
ตัวใหญ่มากเลยน่ะ อืม พี่เห็นไหม
เห็น ยอดมากเลย
อืม
ปาตีนว่ะ ตรงนี้ไม่เคยเห็นปาตีนสำรวจทุกทิศทาง นี่เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นปาตีนเลย
ใช่ป่าชายเลนอุดมสมบูรณ์
แล้วนั่นเป็น นั่นฟองบุ๋มบุ๋มมาจากไหน
เป็นฟองอากาศครับ
มาจากไหน
ฟองอากาศที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติ ปลาตีนอยู่ตรงนี้
ตัว นะ ไหน
ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เราก็จะเห็นปลาตีนได้ เรื่อยๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่พี่ๆเขาทำการเพาะพันธุ์ไว้ แล้วก็เอาไว้ปลูกป่าในโอกาสต่อไปกำลังงามเลยค่ะ นี่เป็น ป่าชายเลนที่กำลังทำการปลูกป่า กวาง อนาคตข้างหน้าก็จะเป็น ที่อุดมสมบูรณ์เป็นที่อยู่อาศัยของ เหล่าปลาตีนและ ปูกุ้งกั้ง ปลาตีน แล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆ ถึงกิโลเมตรที่สี่แล้วนะคะ ว้าว สุดยอดมากเลย เป็นจุดชมวิวของทะเลกรุงเทพนะคะ กว้างอ่ะ บรรยากาศดีมากเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ากรุงเทพก็มีทะเล สวยจังเลย ว้าว เราปั่นจักรยานมาเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงจุดพัก ชมวิวทะเลตรงนี้ก็จะมี พี่ๆขายไอศครีม ให้เราได้หายเหนื่อย
วันนี้ปั่นจักรยานสนุกมากเลย
ได้อะไรจากการปั่นจักรยานชมธรรมชาติบ้างคะวันนี้
ได้รู้จักได้รู้จักปลาตีนว่ามันอยู่ในป่าชายเลนแล้วแล้วก็ห้ามทำลายป่าไม้
อืม ทะเลกรุงเทพก็มีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็กรุงเทพอยู่ใกล้ทะเล
อืม อยู่ไม่ไกล ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยได้ไหม
ได้
อืม พอปั่นจักรยานเสร็จก็มาเลือกซื้อปูนะคะ มีอาหารทะเล มีปู มีหอย
รออยู่ห้องก่อน
หกขีดได้ไหมพี่
สดๆเลย